สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ โผล่มาอีกแล้วนะครับสำหรับเหวงโตจิราการ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า มาตามฤดูกาล เหวงปลุกจับคณะรัฐประหารที่ยังมีชีวิตอยู่เอามารับโทษฐานกบฏประหารชีวิตให้หมด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการซึ่งเคยเป็นแกนนำนปช.ได้โพสต์ Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาใจความดังต่อไปนี้นะครับ ในวาระครบรอบ 9 ปี รัฐประหารเนี่ยนะครับ ผมเป็นผู้รับผิดชอบ เวทีอักษะในวันยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 2557 ผมทราบจากทีวีว่าประยุทธ์เนี่ยประกาศยึดอำนาจ ผมรีบวิ่งไปที่เต็นท์ของนักข่าวเพื่อแถลงต่อต้านการยึดอำนาจ แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันถึงเต็นท์เสียงปืนก็ดังสนั่นนับร้อยๆนัดดังมาจากถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ผมก็วิ่งไปที่ทิศของเสียงปืนเพื่อจะไปบอกทหารว่าให้หยุดยิงเพราะว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่มีอาวุธปืนและอาวุธอื่นๆเลยและมุ่งมั่นสันติวิธีเท่านั้น แต่มีผู้หวังดีเนี่ยบอกกับผมว่าห้ามไปเพราะมันฆ่าทิ้งแน่นอนไม่มีประโยชน์ผมก็เลยหันหลังกลับวิ่งไปที่เวที เพื่อบอกให้ประชาชนที่เหลืออยู่จำนวนพันกว่าคนเนี่ยกลับบ้าน ทหารก็กรูกันเข้ามาจำนวนหลายสิบคนพร้อมกับ M16 จ่อพร้อมยิงประปรายวิ่งเข้ามา ผมบอกพวกเขาว่าผมจะไปบอกให้ประชาชนเนี่ยกลับบ้านพวกทหารก็ประชิดจะจับผมแต่ผู้พันเนี่ยบอกให้ปล่อยผมขึ้นเวที เมื่อขึ้นเวทีผมพุ่งเข้าไปหาไมค์ทหารก็ตะครุบไมค์ก่อนผมผมยึดยื้อฉุดกระชากกับทหารแล้วก็ตะโกนบอกทหารว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่าพุ่งปลายกระบอกปืนไปหาประชาชนเพราะพวกเราไม่มีปืนไม่มีอาวุธ ผมขอไมค์เพื่อบอกกับประชาชนให้กลับบ้าน ผู้พันเข้าใจและก็ยอมให้ไมค์กับผมผมจึงบอกกับประชาชนว่าขอให้กลับบ้านเถอะครับ ทหารยึดครองพื้นที่ทั้งหมดพร้อมกับอาวุธสงครามจำนวนมากแล้วนะครับ และก็ขอให้ทหารทุกคนเนี่ยอย่ายิงอย่ายิงอย่าเอา M16 จ่อใส่ประชาชนแต่ทหารไม่ยอมทำตาม ผมจึงบอกให้ผู้พันเนี่ยสั่งทหารเอาปืนลงไม่งั้นจะเกิดเหตุยิงประชาชนตายได้ ผู้พันเข้าใจครับ ผู้พันจึงสั่งให้ทหารทุกคนเนี่ยลดอาวุธลงและห้ามทำร้ายประชาชน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ทหารก็เอาผมไปขังครับ ขังนะครับไม่ใช่ควบคุมตัวขังที่คุกทหารมทบ 11ซึ่งเล่าขานกันว่าขังนักโทษทหารที่มีโทษหนักเป็นคุกใกล้คอกหมูของเกษตรกรเลี้ยงหมูชาวนครปฐมเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยต้องหายใจเอาขี้หมูเนี่ยเข้าปอดประมาณร่วมอาทิตย์ ในวันยึดอำนาจเนี่ยมีประชาชนบริเวณใกล้เคียงประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คน กำลังลงจากรถบัสภายในวัดพุทธมณฑลแล้วก็เตรียมเข้าพื้นที่ถนนอักษะ เมื่อพวกเขาเห็นสถานการณ์เปลี่ยนแปลงสิ้นเชิงพวกเขาจึงเดินทางกลับบ้าน บทเรียนที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้เนี่ยก็คือถ้าหากคณะทหารที่ยึดอำนาจสำเร็จไม่ถูกนำตัวไปลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ในความผิดฐานกบฏมีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับคนหรือหนึ่งคณะพวกอนุรักษ์จารีตอำนาจนิยมก็จะย่ามใจทำการยึดอำนาจตลอดไปชั่วกาลปวสาน เพราะเมื่อชนะพวกเขาเป็นรัฐาธิปัตย์ครองอำนาจปกครองประเทศตามอำเภอใจ คอร์รัปชันโกงกินกันสบายใจเฉิบและก็เขียนรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการทำประชามติกำมะลอสืบทอดการเป็นประเทศประชาธิปไตยปลอมๆเผด็จการจริงๆไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต้องนำตัวคณะรัฐประหารที่ชนะ2ชุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ คือชุดของคมช. ชุดของคปค.และก็ชุดของคสช.เนี่ยเอามารับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ฐานกบฏนะครับ โทษคือจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่ก็ประหารชีวิตเอามาให้ได้ครับการยึดอำนาจจึงจะยุติได้โดยสิ้นเชิงในประเทศนี้ การไปเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่ายึดอำนาจรัฐประหารออกพรกนิรโทษกรรมไม่ได้เนี่ย ไม่มีประโยชน์หรอกครับไร้ค่าอย่างสิ้นเชิงเพราะรัฐธรรมนูญ 2517 ได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับ แต่พวกทรราชก็ก่อคดี 6 ตุลาปี 19 ทำรัฐประหารยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ 2517 อย่างสะใจ หลังจากนั้นก็มีการยึดอำนาจรัฐประหารต่อๆกันมาอีก 5 ครั้งแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ เอามาจากปากคำของนายแพทย์เหวงโตจิราการคนเดียวเท่านั้นนะครับ